สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะผมแล้วนี้เราอยู่เกม Summoner War นั่นเองนะฮะ โดยคลิปนี้ครับผมผมกลับมาอีกแล้วนะฮะ กลับมาล้างแค้นเจ้าแพ็ก Street Fighter โอ้โห คลิปล่าสุดนี่ทำไว้เจ็บช้ำมาก ดัดซิมลม triple kill อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดเจ้า scroll Street Fighter กันอีกครั้ง แพ็กกิจกรรมล่าสุดนั่นแหละ แล้วก็มาอัปเดตกิจกรรม Street Fighter ที่เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆนะฮะบอกได้เลยว่าแจกหนักมากเออ โดยวันนี้เนี่ยแพ็คที่ผมเติมไปเนี่ยคือแพ็คนี้เลยครับผมเป็นแพ็คที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะโอ้โหอะไรจะเข้ารัว และแพ็คที่ผมเติมไปเนี่ยก็คือแพ็คราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมสามแพ็คหรือว่ารวมๆเนี่ยก็คือเกือบเกือบห้าพัน บาทอ่ะเออซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันตอนท้ายคลิปเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่านี่ครับผมกิจกรรมเทศกาลผนึกกำลังนั่นเองนะฮะหรือว่ากิจกรรม Street Fighter ภาคสามโดยเจ้ากิจกรรมนี้เนี่ยจะเริ่มวันนี้จนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะฮะเออแล้วกิจกรรมเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากก็ผมขอแค่เพียงเนี่ย login เข้ามาประจำวันก็สามารถมากดรับหนึ่งร้อย Energy พร้อมกับ หนึ่งแสน Mana Stone ได้เลยขอแค่เราเข้ามาเล่นเกมมาทุกคนแล้วก็กิจกรรมที่เหลือเนี่ยเราจะต้องทำการสะสมแต้มนะฮะซึ่งแต้มเนี่ยบอกได้เลยว่าหาง่ายมากก็คือเราใช้พลังงานตี arena ลงหลุมมิติ summon มอนภายในเกมหรือว่าสุ่มจนได้ตัวละคร Street Fighter เนี่ยเราก็จะได้แต้มไปสะสมครับผมบอกได้เลยว่าถ้าใครเล่นเกมตลอดเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องมาสนอะไรเลยอะยังไงก็มีแต้มเอาไว้เล่นกิจกรรมแน่นอนนะฮะโดยกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรม login นะผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็กิจกรรมที่สองจะเป็นการสร้าง rune นั่นเองนะครับผมโดยเอาแต้มที่เราได้มาเนี่ยมา craft rune ก็จะเหมือนกิจกรรมที่เคยผ่านๆมาเนอะสำหรับใครที่เพิ่งเคยมาเริ่มเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะฮะหนึ่งเราเลือกประเภทของ rune โดย rune ที่ผมแนะนำว่าควรจะต้องเลือกนะก็คือ rune Will กับ rune อี เอ็กซ์ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือ rune ดุเดือดนั่นเองนะฮะดุเดือดกับปณิธานนั่นเองเอออ่ะยืนยันไปปุ๊บใช้สองร้อยแต้มมับเขาให้แล้วก็หมายเลขที่ผมแนะนำให้เลือกนะควรจะต้องเลือกเป็นช่องสองช่องสี่ไม่ก็ช่องหกอันนี้แล้วแต่คนเลยครับผมว่า ไอ ดี ของคุณผู้ชมอ่ะมันขาด rune ช่องไหนอยู่ช่องสองแนะนำให้เป็น speed คือต้องบอกก่อนที่ผมแนะนำให้เลือก rune อี เอ็กซ์ กับ rune Will เนี่ยเพราะว่ามันเป็น rune ที่แบบสามารถใช้ได้ around the world ทุกคนใช้ได้ทุกโหมดคิดอะไรไม่ออกใส่ อี เอ็กซ์ กับ Will สำหรับ rune เกมนี้นะถ้าไม่รู้จะใส่ rune อะไรให้กับมอนสเตอร์ตัวไหนอ่ะใส่ อี เอ็กซ์ Will ไปจบเรื่องแล้วก็ช่องที่เราจะได้ใช้งานเนี่ยแล้วโอกาสที่จะได้ออฟหลักสวยๆยากเนี่ยก็คือช่องสองช่องสี่ช่องหกซึ่งช่องสองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเล็งช่องสองเป็น speed ไว้ส่วนช่องสี่ควรจะเป็น cri damage หรือว่า เอช พี เปอร์เซ็นต์จะใช้ได้กับมอนสเตอร์หลากหลายมากที่สุดส่วนช่องหกเนี่ยจะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือว่าจะเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ช่องที่ผมแนะนำให้หามากที่สุดเนี่ยคือช่องสองกับช่องสี่นะหรือว่าถ้าใครขาดช่องหกเนี่ยก็สามารถไปเปิดได้โดยผมเนี่ยจะเอาช่องที่สี่ละกันนะฮะเอาเป็น cri damage ของ อี เอ็กซ์ ละกันเลือกช่องสี่ไปปุ๊บแล้วก็เราก็จะทำการเลือกคุณสมบัติหลักอย่างที่ผมแนะนำอ่ะช่องสี่ควรจะเป็นไม่เลือดเปอร์เซ็นต์ก็ cri damage เปอร์เซ็นต์ผมเลือก cri damage เลยละกันอ่ ได้แล้วครับผม rune ดุเดือดช่องที่ สี่ เป็น crit damage เปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็กดรับมาเลย โดยกิจกรรมนี้เราจะสามารถ craft ได้ สอง rune นั่นเองนะฮะแต่ว่า สอง rune เนี่ยจะไม่ซ้ำกันสำหรับ rune อันที่สองเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็น rune ปณิธาน แล้วก็เหมือนเดิมครับผมช่อง สอง ช่อง สี่ ช่อง หก ก็ตามที่ผมแนะนำไปเหมือน rune ชิ้นแรกแหละก็ทำเหมือน rune ชิ้นแรกเป๊ะๆเลย แล้วก็หลังจากที่เราเลือกไอ rune ข้างบนได้เนี่ยเราก็สามารถมาสุ่มออฟลองของ rune นั้นๆได้ด้วยเออซึ่งไอ rune EX หรือว่า rune ดูเดือดช่อง สี่ crit damage ที่ผมเลือกมาเมื่อกี้ตอนนี้ออฟมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยออฟลอง ซึ่งถามว่าสวยไหมมันไม่สวยครับผมเราควรจะต้องเลือกที่มันติด speed ติด เอช พี เปอร์เซ็นต์ติด crit rate attack เปอร์เซ็นต์อะไรที่มันเป็นแฟลตเนี่ยคือไม่ดีหมดเลยนะฮะ เอ ซี ซี กับ Red ก็ไม่เอามาโอ้โห สุ่มใหม่หยาบกว่าเก่าอีกทุกคนเอาแลกไปมาสุ่มอีกสักสองทีแล้วกันปุ๊บโอ้โหไม่ติด speed เลยแม่งเอ้ยทุกคนดวงไม่ค่อยมีนะผมแล้วใช้ทีสองร้อยแต้มทุกคนมิใช่น้อยๆปุ๊บอ่าก็ไม่สวยอยู่ดีเอาใหม่เริ่มติดลมนะผมเริ่มติดลมครั้งสุดท้ายแล้วมาเฮ้ยทุกคนโอ้โหแต่ speed รอบนี้มันติดมาแบบ speed ค่อนข้างต่ำนะผมแต่ถามว่าสวยไหมอันนี้สวยนะทุกคนอันนี้ถือว่าสวยแต่ speed เนี่ยมัน maximum ที่ หก อันนี้มันได้ speed สี่มาแต่ก็เอาไว้ก่อนโอเคถือว่าเลือกไว้ก่อนนะผมมาสุ่มอีกทีปุ๊บ
มาสุ่มอีกสักสองทีละกัน
โอ้อันนี้ไม่สวยครับผมโอเคแล้วก็สามารถสุ่มได้เรื่อยๆนะผมก็เราสามารถสุ่มไปได้จนกว่าเราจะพอใจนะผมแล้วก็กดเลือกนะฮะเออยังไงก็ไม่ต้องรีบครับผมมีแต้มมาให้เราสุ่มได้เรื่อยๆนะฮะโอเคมาสำหรับกิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมของขวัญมหัศจรรย์จากเอ็มไบซันซึ่งไอกิจกรรมเนี้ยทุกๆสามร้อยแต้มที่เราหามาได้เนี่ยเราจะสามารถเอามาแลกเป็น Energy ไม่ก็ Mana Stone ได้นั่นเองนะฮะซึ่งสามารถแลกได้เรื่อยๆเลยครับผม unlimit เลยนะฮะยิ่งเราขยันเท่าไหร่เราก็ยิ่งมาแลกไอกิจกรรมนี้ได้มากเท่านั้นนั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นแต้มสะสมทั้งหมดนะฮะซึ่งตอนนี้แต้มของผมก็คือสะสมมาได้ หมื่นเจ็ดพัน แต้มใช่ปะเนี่ยผมก็สามารถแลกไม่ว่าจะเป็น scroll ส้มมี mana มีคริสตัลนะผมแล้วที่ผมสนใจที่สุดเนี่ยก็คือนี่ครับผมเป็น background เออ background ของธีม Street Fighter ด้วยนะโคตรเจ๋งเดี๋ยวผมเอาออกไปเปิดให้ดูหลังจากที่รีวิวไอกิจกรรมนี้เสร็จนะเออแล้วก็อันสุดท้ายก็ผมเป็นร้านค้าของดัสซิมนั่นเองซึ่งช่วงนี้เนี่ยเวลาเราฟาร์มด่านต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสเปิดได้ดัน Street Fighter ซึ่งพอเราลงไปฟาร์มเนี่ยเราก็จะได้เหรียญมาแลกของรางวัลต่างๆนะผมเนี่ยมี scroll Street Fighter ให้แลกมีหินลีให้แลกมีเดวิลมอนให้แลกนะฮะยังไงก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยละกันเออก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์แล้วก็เข้าใจละกันเนอะเออแล้วก็ background ที่เราเพิ่งได้มานะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนแต่ใครที่ไม่เคยเล่น Street Fighter มาก่อนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเอ้ยมันคืออะไรวะ นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะฮะก็ใต้แสงจันทร์ในคืนฟ้าแดงนะฮะเออค่อนข้างสวยเลยทีเดียวโอเคครับผมก็ราวๆนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำการสุ่ม scroll Street Fighter กันเลยดีกว่าคลิปจะได้ไม่ยาวมากอุ้ยไอกิจกรรม อาร์ ที เอ ผมยังไม่ได้รับรางวัลเลยนะเดี๋ยวค่อยไปรับใน stream เย็นนี้แล้วกันนี่ครับผมที่ผมเติมไปนะเป็น scroll Street Fighter หนึ่งใบ scroll แสงมืดหนึ่งใบส้มอีกสิบห้าใบมีทั้งหมดสามชุดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมกดรับทั้งหมดเลยแล้วกันอ่านี่ครับผม เดี๋ยวคริสตัลเนี่ยค่อยกดรับแล้วกัน มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ผมไป Channel สิบสองแล้วกัน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะสุ่มใน Channel สิบสอง ให้หมดเลยนะ รู้สึกว่าไป หนึ่งหนึ่งศูนย์ แม่งไม่ได้ช่วย scroll Street Fighter กูออกมาเป็นดัสซิมมืดหรือว่าชุนหลีแสงเลยแม้แต่น้อย แม่งเอ้ย โดยวันนี้เนี่ยผมจะขอสุ่มเฉพาะของที่เราได้จากแพ็ค Street Fighter เมื่อกี้แล้วกันนะผม ก็คือ scroll ส้มกี่ใบวะเมื่อกี้ที่กดรับมาจำไม่ได้ประมาณ สามสิบ ใบเนอะเราจะสุ่ม สามสิบ ใบ แล้วก็ scroll แสงมืด สาม ใบ แล้วก็ scroll Street Fighter อีก สาม ใบนั่นเอง มาตื่นเต้นทุกคน scroll ส้มเนี่ยขอบีดไรเดอร์น้ำแล้วกันตอนนี้อยากได้มาก ไม่ก็ผู้กันไฟ หรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ซ้ำอ่ะ มา นิ้วนำโชคครับผมทุกคน ลุย สาม สอง หนึ่ง let's go มา สามสิบ ใบนะผมเราจะเปิดจนกว่าจะเหลือ เจ็ดสิบ ใบแล้วกัน เราจะเปิดจนกว่าจะเหลือ เจ็ดสิบ ใบนะฮะ ช่วงนี้ผมสุ่ม scroll ให้กับแขกรับเชิญที่มาฝากผมเปิดใน live stream เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคน สี่ห้า คนล่าสุดเนี่ยคือไม่เกลือเลยนะ ได้ของกลับไปเล่นได้ของกลับไปปั้นทุกคนเลย อุ้ยทุกคนจอกระตุกด้วยอ่ะ โอ้โหกระตุกทำไมต้องถามว่ากระตุกทำไมนะฮะแวมน้ำแม่งเอ้ยวันนี้เราจะได้ใช้ปีกม่วงไหมนะทุกคนโอ้โหเหลือยี่สิบเอ็ดใบนะฮะหุย หุยทุกคนผมว่าได้ว่ะรอบนี้ผมว่าโอ้ จริงๆถ้าผมมาเปิดในโทรศัพท์เนี่ยมันกระตุกแทบทุกครั้งที่ฟ้าผ่าอยู่แล้วอะโทรศัพท์มันเริ่มแก่เริ่มเก่าแล้วนะฮะเดี๋ยวผมว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ มีใครแนะนำโทรศัพท์เอาไว้สำหรับเล่นเกมจริงจังบ้างทุกคน เห็นเขาแนะนำอะไร อาร์ โอ จี อะไรสักอย่างผมว่าจะลองซื้อมาใช้อยู่นะฮะแต่น่าจะแพงอ่ะน่าจะแพง แม่งเอ้ย อาร์ โอ จี ไม่ได้เข้านะฮะกูโฆษณาให้เองเสร็จสับเลยมาต่อครับผมทุกคน เฮ้ยเกม Summoner War นี่ rate สุ่มกาชาที่บอกได้เลยนะฮะเล่นเกมนี้ได้ไปเล่นเกมกาชาทุกเกมบนโลกได้นะฮะสองร้อยใบอ่ะถึงจะได้ห้าดาวประมาณหนึ่งตัวแล้วคลิปนี้เรามาเปิด scroll ส้มประมาณสามสิบใบเนี่ยคือถ้าได้ห้าดาวเนี่ยคือ miracle เลยนะเว้ย ไหนโชว์ miracle ให้คนดูเห็นหน่อยสิเห็นหน่อยสิไอ้บ้าเอ้ยบูมแมลงนะจากกระบูมผมนี่ skill แบบเต็มแล้วเต็มอีกอะทุกคน เต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงละ เฮ้ยแต่ถือว่าผ่าไม่แย่นะวันนี้ถือว่าผ่าแบบโอเคเลยอะ สามสิบใบตอนนี้ผ่าไปแล้วประมาณสามที ก็ถือว่าตาม rate อยู่ โอ้โหแม่งเอ้ย เรียบร้อยครับผม อ่า ความเจ็บปวดนี้ที่คุ้นชินมาต่อครับผม scroll แสงมืดสี่ดาวของเงือกแสงก็ได้หรือว่าถ้าเป็นห้าดาวไปเลยได้นะมันจะดีมากผมสุ่มใน rate Street Fighter แล้วกันอยากได้ชุนหลีแสงกับดัสซิมมืดด้วยได้โปรดครับผม com2us ขอตัวใหม่ๆมาเล่นหน่อยสาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โหใบแรก skip ขึ้นอย่างไวเลยเย็ดเข้ นักล่าค่าหัวใบที่สอง อือหือ มันผ่ายากกันทุกคนไอ scroll แสงมืดอะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละแล้วก็ใบที่สามผ่าได้ไหม โอ้ยหัวร้อนแล้วนะเว้ยกิฟฟันมืดเลยเอ้ยพอพอพอหยุดครับผมหยุดหยุดเดี๋ยวไอ้ scroll แสงมืดเนี่ยผมจะมาสุ่มทั้งหมดก่อนกิจกรรม Street Fighter หมดอยู่แล้วนะฮะรอชิวๆว่างๆก่อนค่อยอัดคลิปล่าสุดสุ่มสามทีดัตซิมลมแม่งมาสามตัวเลยทุกคนเป็นแบบมหาวิปโยคมากสำหรับคลิปนี้ขอเถอะ scroll Street Fighter สิบกว่าใบที่ผมสุ่มมาเนี่ยได้ดัตซิมลมมาประมาณแปดตัวเก้าตัวย้ำเลยนะว่าดัตซิมธาตุลมอย่างเดียวเลยห้าดาวเพิ่งได้ริวน้ำมาสองตัวแม่งซ้ำด้วยอีเวนคนอื่นเขาได้กันจะครบอยู่แล้วเนี่ยใบสันทุกธาตุริวทุกธาตุมาสาม สอง หนึ่งตัวแรกไปริวมืดริวแสงขอธาตุแสงมืด เฮ้ย โอ้โหชุนหลีน้ำแม่งเออ <laughs> ชุนหลีน้ำมีแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ดีนะอยากได้นะแต่มันได้มาแล้วอะตัวแรกกูยังไม่ได้ปั้นเลยนะฮะ ริวแสงริวมืดเพื่อนริวแสงริวมืดริวแสงริวมืดโอกาสได้แสงมืดคือ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยหนึ่งในสิบ สาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยใบสั้น
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ใบสั้นลมครับผมก็ถือว่าดีอยู่อย่างน้อยๆก็ไม่ซ้ำอ่ะเออใบสั้นลม ก็ยังดีครับผมก็ยังถือว่าก็ยังดีอย่างน้อยๆออกมาเป็นเอ็มไบซันก็ยังดีนะฮะจริงๆอยากได้แสงมืดแหละแต่ว่าห้าดาวไม่ซ้ำคือโอเคแล้วจริงๆโอ้ย เฮ้ยถือว่าสวยอย่างน้อยๆไม่ซ้ำก็โอเคแล้วเว้ยทุกคนมาใบสุดท้ายขอเป็นแสงมืดได้ไหมจริงๆชุหลีแสงกับดัสซิมมืดอะผมอยากได้ยิ่งกว่าเอ็มไบซันอีกนะแต่อย่าโลภครับผมอย่าโลภอย่าโลภออกมาเป็นห้าดาวให้ก็บุญโขแค่ไหนละสาม สอง หนึ่งไปครับ อุ้ยกระตุกด้วยทุกคนกระตุกด้วย ชุหลี ไฟไอ้บ้าเอ้ยไม่เอ้ยโอเคไม่เป็นไรครับผมสามใบแล้วได้ห้าดาวเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะสามใบแล้วได้ห้าดาวมาตัวหนึ่งเนี่ยโอเคใจเย็นใจเย็นโอบิคลิปนี้แกได้ห้าดาวไปแล้วแกอย่าบ่นเยอะเดี๋ยว com to us คลิปหน้ามันจะไม่ให้เราอีกนะฮะโอเคแล้วมันเอาเวกมาเสร็จสับเลยนี่ใช่ไหมไอพวกตัว Street Fighter โอเคครับผมเอ็มไบซันนะฮะอุ้ยแต่ชุดสีเหลืองแม่งไม่ค่อยสวยเลยว่ะพอพอพออย่าบ่นเยอะอย่าบ่นเยอะมาก็ดีแล้วโอเคยังไงก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็สาระความรู้ในการทำกิจกรรมใหม่ๆนะผมแล้วก็ได้มาสุ่ม scroll หัวร้อนไปพร้อมๆกับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปพร้อมๆกับ เอ็ม ไบซันธาตุลมเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มอะไรอีกเนี่ยรอติดตามแล้วกันฮะบอกได้เลยว่า Street Fighter ผมยังไม่ยอมแพ้แน่นอนริวแสงริวมืดเจอกันสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz ด้วยละกันนะผมแล้วก็สำหรับเกม Summoner War เนี่ยถ้าใครสนใจอยากลองโหลดมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย peace